วันนี้แม่ครัวทำเปาะเปี๊ยะทอดนะคะ อันนี้เป็นไส้วุ้นเส้นผัด กะหล่ำปีใส่หมูสับใส่กุ้งแห้งใส่เห็ดหอม แล้วก็อันนี้เป็นเผือกผัดกับเห็ดหอม เห็ดหอมเป็นเห็ดหอมสดนะคะ เอาไปผัดให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำไส้ วันนี้อากาศดีลมแรงมาก วันสิ้นปีนะคะ สามสิบเอ็ด ธันวา แม่ครัวห่อด้วยวิธีทะแยงนะคะ มุมแหลมอยู่ตรง ตรงฝั่ง ตรงกลางนะคะ ใส่ไส้เผือก แล้วเราก็ พับเลยค่ะ ห่อเลย เอา ไข่บริเวณไข่ขาวนะคะ มาเป็นเหมือนกาวแปะ แปะบริเวณที่เราจะให้มันพับเข้าหากัน เราก็ แปะกาว ห่อแน่นๆเลยนะคะ ห่อแน่นๆเลย บริเวณที่เราจะต้องโดนกาวก็คือโดนแป้ง เอ้ย โดนไข่เนี่ย เราก็ใส่น้ำไข่ลงไปเพิ่มนะคะ ให้มันหนึบ ตอนทอดจะได้ไม่แตก หน้าตาก็ประมาณนี้ อันนี้พร้อมทอด ถ้าไม่ทอดเอาไปแช่แข็ง เพราะว่าเดี๋ยวไส้มันเปียกมันจะทำให้แป้งอ่ะ เอ่อ เละนะคะ ไส้เผือกก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่ครัวยังไม่ได้ทอดเอาไปแช่ช่องฟรีซก่อนค่ะ ไส้วุ้นเส้นก็ห่อเหมือนกันนะคะ วางแบบทะแยงมุม ใส่ไส้แน่นๆ วุ้นเส้นมันจะไม่แน่นเหมือนเผือกมันจะ เอ่อ ยุ่ยกว่านะคะ เราก็พยายามจับแป้งให้เป็นทรง แล้วก็ ห่อให้มันแน่นๆ พยายามอุด เอ่อ ไข่ขาวด้วย บริเวณที่มันเป็นรูนะคะ ให้เอาไข่ขาวโปะ อย่างนี้ก็ได้แล้วนะคะ ทอดแล้วนะคะ